สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพามาดูวิธีการ ถอดหน้าแปลนก่อน ติดตั้งปั๊มน้ำหรือว่าสลับปั๊มน้ำแบบไม่ต้องตัดต่อท่อนะครับเพียงถอดหน้าแปลนแค่นั้นเองครับท่านผู้ชม ง่ายมากๆแล้วก็เราก็จะเปลี่ยนโปรเกน ยางสีดำให้เขาให้ลูกค้าครับ แค่นั้นเองครับ ไม่ต้องตัดต่อตัดต่อท่อครับถ้าเป็นปั๊มรุ่นเดียวกันยี่ห้อเดียวกันหรือว่าขนาดเท่าเท่ากัน เราไม่ต้องไปตัดต่อท่อให้เสียเวลานะครับท่านผู้ชมแนะนำเลยถอดหน้าแปลนอย่างเดียวน็อตสี่ตัวครับ ไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดลองทำดูผมรู้คุณทำได้ครับ
เฮ้ย
หน้า
ตึง
หน้าแปลนของปั๊มรุ่นนี้จะเป็นทองเหลืองครับท่านผู้ชมดีมากๆไม่มีเข้าสนิมนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มมิซูมิชิหรือฮิตาชิ ก็สี่เหลี่ยมเท่ากันครับสามารถเข้ากันได้ สองที่ห้อนี้มาด้วยกันครับ อะไรเข้ากันได้ครับ แล้วก็ขนาดก็เท่ากันครับ ลองใส่และลองประกอบมาแล้วครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าแปลนขาออกครับท่านผู้ชม แค่มีแค่ขาออกและขาเข้าแค่นั้นเองครับง่ายมากๆเลยนะครับ ท่านใดที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมนะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืม กดไลค์กดกระดิ่งให้ด้วยครับ จะเป็นขวัญและกำลังใจให้กับทีมงานอย่างดีมากๆเลยนะครับ ต่อไปทางนี้ก็เป็นขาขาเข้าครับท่านผู้ชม อย่าลืมนะครับถ้ามีปัญหาเรื่องปั๊มน้ำเชิญมาปรึกษาที่เราครับทีมงานเราพร้อมบริการท่านทุกที่ทุกที่ทุกสถานที่ที่ติดต่อมานะครับและให้คำแนะนำปรึกษา ทุกท่านครับ สำหรับการติดตั้งปั๊มน้ำแบบไม่ต้องถอดหน้าแปลนก็สำเร็จเสร็จงานนะครับ แค่ขันหน้าแปลนขันเข้าและขันออกแล้วก็สลับแค่นั้นเองครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ